ชวบ แฮปแฮปสวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ยามเย็นที่น่ารักของ พี พี นะจ๊ะ วันนี้นะครับเรามีรถบ้านรถครอบครัวที่ยอดนิยมตลอดกาลและนานเถิดนะครับผม เราอยู่กับน้องนินิว
ครับผม
อยู่กับน้อง X ด้วยนะฮะ
สวัสดีครับผม
แหมมือไม้อ่อนนะพวกเราเนี่ยนะ
เหมือนจะทบธงชาติไงไม่รู้พี่
ครับ วันนี้เย็นแล้วนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาดูกันครับ บอกเลยว่ามีนางฟ้านะครับเข้าบ้านนะครับ สวยๆเลยนะเพื่อนๆนะ เป็น Toyota นะครับ Alphard ปี สองพันสิบสี่ เป็น Minor Change นะครับ แล้วก็เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ รถสวยมากๆ อะไรนะฮะ
หาที่ตั้งก่อนไหมพี่
อ่ะพี่ก็ลืม
เผื่อลูกค้ามาแล้วไม่เจอเราครับผม
เอาเอาจีน่าไหมฮะดีนะดูโฟคิงมา
โอเค
หาที่ตั้งไหนครับน้องไงครับ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับพี่พี่ตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผม
โอเคนะ
แลบอยู่แลบอยู่
พอใจแล้ว โอเคครับ
ครับผม
อ่ะ มาดูต่อครับผม รถที่สวยมากๆนะ ประตูเป็น Tiptronic แล้วนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทด้วยนะ เป็นตัวท็อปนะ Minor Change สวยๆเลยนะครับผม คันนี้สวยมากๆเลยเพื่อนๆนะ ซื้อไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ แต่งตัวหล่ออย่างเดียวนะครับ แล้วก็เก็บกระเป๋า พาลูกๆครอบครัวไปเที่ยวได้เลย จ้า เอาผ่านนะ ตัวนี้ก็สวยนะ รถคันนี้ออกศูนย์โตโยต้านะจ๊ะ ไม่ใช่รถเกรนะครับผม รถคันนี้รับประกันศูนย์ด้วยนะครับผม สวยมากๆนะครับ ประตูสไลด์อัตโนมัติสองฝั่งนะ แล้วก็ประตูเป็น Tiptronic ทั้งสองด้าน เปิดปิดประตูโดยที่ไม่ต้องใช้ กุญแจเลยนะครับผม สวยนะ คันนี้นี่แทบไม่ต้องรีวิวอะไรเลย ก็ว่าได้นะเพื่อนๆนะ รถ พี พี นี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ สวย ทุกคันกันเลยทีเดียวเชียว กระจังหน้า ก็สวย ไฟหน้านะครับ โปรเจคเตอร์ทั้งดวงเลย สวยงาม เดิมๆ รถเดิม สีเดิม เครื่องเดิม เล่มทะเบียนเดิมๆนะครับ กระจก หูมีไฟตัวท็อปด้วย แล้วก็ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับผม ประตูบอกว่าเป็น Tiptronic ด้วยนะครับ ปิดเปิดประตูโดยที่ไม่ใช้กุญแจนะครับ น้องนิวล็อกก่อนครับผม อ่า ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับผม พอเราใช้กุญแจ Tiptronic ที่ใส่ในกระเป๋ากางเกงเดี๋ยวแค่ใกล้ๆครับน้องนิวมาใกล้ๆเลยฮะ เนี่ยพอใกล้ปุ๊บเนี่ยครับเราแค่แตะ ก็เปิดได้เลยนะจ๊ะ Tiptronic นะครับผม แล้วก็แผงประตูสวยสะอาดนะครับ แล้วก็กรอบด้านข้างเนี่ยก็เป็นลายไม้สีดำด้วยนะครับ กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ แล้วก็โรบินสันล็อก
เดี๋ยวมอครับพี่
หรือมอก็ได้ครับ
ไม่ไปรถติดครับ
ครับผม ที่ไหนรถติดก็ไม่ไปกันนะฮะ เรียบร้อยครับ สวยมากๆนะ แผงประตูโดยรวมก็สะอาดสะอ้านนะครับ เบาะก็สวยงาม นี่ทำอะไรครับเนี่ยเห็นยุกยิกยิกเนี่ยเมื่อกี้
ไปต่อผมเดี๋ยวจะไปเล่นฝั่งนู้นบ้างพี่
ยุกยิกยิกอยู่ พวงมาลัยสวยสะอาด เอ็น เอ บี เอส แล้วก็เป็น Airbag ด้วยนะครับ ขอฟังเสียงเครื่องยนต์สักนิดหนึ่งฮะน้องนิวฮะ โอ้โห
ยังยัง ยังไม่ได้แตะคาดเลยพี่
ตกใจเลย Push start นะครับ เสียงนี่สตาร์ทนุ่มละมุนลิ้นอย่างมากๆนะครับ ปรับนาฬิกาได้ แล้วก็เป็น push start แล้วก็เป็นกระจกปรับข้าง แล้วก็พับข้างไฟฟ้าออโต้ด้วย สวยนะ นี่ฮะ เบาะจะมีรูแบบนี้นะครับตัวท็อปนะเพื่อนๆนะ เอ บี เอส Airbag นะ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันแผงข้างประตูนี่ก็สวยงามนะ นี่นะครับ ลายไม้นะ Kevlar ดำนะ ครบถ้วนสวยงามนะครับยังเนียนๆอยู่เลยนะเป็น เอ บี เอส Airbag คู่ด้วยนะครับสี่ใบนะนะครับพวงมาลัยหนึ่งนะครับสองแล้วก็ปีกเบาะสามสี่นะครับผม คอนโซลสวยงามนะครับแล้วก็แอร์เป็นดิจิตอลด้วยนะครับ มันช่างเรียบหรูดูแพงเสียนี่กะไรกันเชียวเลียวนะครับผมพนักแขนซ้ายขวาก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับเบาะท็อปนะครับ
ครับผม
มีรูแบบนี้ด้วยนะครับ ที่ใส่แว่นตานะครับพับเก็บเลยนะน้องเอกครับ
ช่องเก็บของเยอะมากๆพี่
ไปฮะ เพียบครับผม หาไฟสองแผ่นที่ใช้ได้นะครับเปิดมูรูปนิดนึง นี่ได้ feel นะเพื่อนๆนะ
จริงพี่นอนมองดูดาวได้สบาย
โอ้โห สุดยอดเลยแล้วยืนมองได้ไหมไม่ได้แล้วติดหัว
ๆยืนมองติดหัว
ประตูอัตโนมัตินะครับ ดึงเข้าหาตัวเบาๆนะครับแล้วก็เปิดสไลด์ข้าง อัตโนมัติเลยนะครับฝั่งนู้นก็อัตโนมัติเหมือนกันนะ เบาะแถวสองนะเพื่อนๆนะครับก็สวยงามนะเฮ้ยเมื่อกี้ลืมบอกไปเลยอ่ะโอ้โหให้ดูแอร์ราวก่อนนะครับ ดูความ แอล อี ดี เนี่ยฮะ อือหือ
เรียบหรูนะ
ยังแหลมอ่ะเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยนะครับแล้วเบาะแถวที่สองก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับผม
ยืดขาพี่
นี่คือปรับนะครับพนักเท้านะครับพอดีเมื่อยๆก็สามารถยืดเท้าได้นะครับแล้วก็เอียงเบาะหลังนะครับ
ใช่ครับผม ทั้งสองฝั่ง
แล้วก็เอียงขึ้นนะครับผมอ๋อฝั่งนู้นก็ทำได้นะครับสนุกไหมฮะ
สนุกครับพี่
น่าดูตึงน่าดูนะอ่ะปรับลงนิดนึงครับต้องนิวครับ
ครับผม
เบาะก็เป็นหัวมิกกี้เมาส์อย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะจ๊ะรุ่นนี้
อารมณ์เหมือนอยู่โรงหนังแล้วพี่บอก
แล้วก็มีจอ แอล อี ดี ตรงกลางรถด้วยนะครับแล้วก็แอร์เป็นดิจิตอลนะครับสวยๆเลย แล้วก็สลูป กลางรถก็ยังสวยนะขอสักนิดนึงขอสักนิดนึงสลูป อย่างแหลมกันเลยทีเดียวเชียวแต่ที่เราเป็นออโต้เพื่อนๆนะ นี่ครับผมโอ้โหยังสวยเลยแต่ยังไม่ได้ล้างนะ นะครับฝุ่นยังเลอะอยู่เลยนะเพื่อนๆนะแต่เดิมอ่ะปิดเลยน้องเอ็กซ์ครับ จ้าเอ๋สบายดีนะ เดิมจริงๆเพื่อนๆเดิมแบบเดิมจริงๆนะฮะ นะครับไฟตรงแอร์ราวก็ยังสวยอยู่นะครับผม ขอดูแถวสามได้ไหม
ได้
แถวสามก็ กว้างขว้างหมอนคิตตี้ด้วยนะครับ
ครับผม
นี่ ไฟสองห้องโดยสารด้านหลังก็ยังใช้งานได้ ถือว่าสวยนะเนี่ย มา ห้องท้ายดีกว่า ประตูจงเปิด
ว้าวพี่พี่มีพลังด้วยเหรอพี่
ครับผม
เอาเรื่องอะ
ดูอนิเมะมากไปหน่อยฮะ <laughs> เราเล่นนะเพื่อนๆนะประตูเนี่ยสามารถที่จะเปิดข้างหน้าก็ได้นะครับเปิดด้านหลังก็ได้แล้วก็เปิดที่ รีโมทที่รถยนต์ก็ได้เลยนะครับสามจุดใหญ่ๆนะ ท้ายก็ถือว่าเดิมนะครับอย่างมากๆนะครับนี่ฮะสวยๆก็เลยทีเดียวเชียวนะครับ สวยเดิมสวยสะอาดนะครับเห็นบอกว่าเบาะหลังเนี่ยสามารถที่จะพับลงสไลด์แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ด้วย
นะครับ
อขอดูสักนิดนึงฮะ
พับแรก
พับลงก่อนนะครับ
แล้วก็กดที่ตัวเดิมครับ แต่ว่ามันจะมีล็อกสอง
ตัวนี้ฮะ
ใช่ครับแต่อย่างสมมติสมมติมันมันเข้าอยู่นี่
อ๋อแล้วก็ยกขึ้น คือจริงๆแล้วเป็นอย่างนี้ครับน้องนิวครับ
สองตอน
คือเบาะเนี่ยครับสไลด์ขึ้นหน้านะครับ สไลด์ลงหลังได้มันมีรางอยู่แล้วเห็นไหมฮะแต่ว่าเวลาเราจะพับขึ้นด้านข้างเนี่ยเพื่อ เพื่อพื้นที่เก็บของเนี่ย
ใช่ครับผม
เราต้องปรับลูกศรตรงนี้นะฮะปึ๊บ ตรงเนี้ย
ตรงกันไหม
ให้ตรงกันนะครับเข้าล็อกปึ๊บเนี่ยเราจะสามารถปลดล็อกตัวนี้ยกขึ้นได้เลยอ่ะน้องนิวทำให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
จะมี step แรก step แรก
โอ้โหสุดยอดเลย
อะไรครับพี่
ตื่นเต้นไปหน่อย
อันนี้พับเบาะพี่
พับลงเรียบร้อย
แล้วก็กดมาอีกทีหนึ่งมันถึงจะขึ้น
อ๋อยกขึ้นนะฮะแล้วก็เอา
ใช่ครับ
สาย belt นะครับ มา เกี่ยวด้านข้างไว้นะครับ
เท่จัง
โอ้สุดยอดเลยครับฝั่งนี้ทำได้ไหม
ทางนี้ทำได้เหมือนกันครับแต่ว่า
ฝั่งนี้ว่าไงฮะ
ครับผม
เหมือนกันครับพี่
เหมือนกันตอนแรกจะไม่ทำนะ พี่ดูทรงละยืนแบบยืนบังไว้ก่อนยืนบังไว้ก่อน เรานี่จริงๆเลยน้องเอ็กซ์นะ
หมดแรงพี่
โอ้โหหมดแรง
ไม่ได้แรงก็ไม่รู้
เอ้ย โอเค
โอ้โหแขนตึงนะเนี่ยไหวไหมเนี่ยเราเนี่ย
ครับผม ได้พื้นที่เพิ่มอีกมากเลย
อ่ะโอ้โหก็ถือว่าได้พื้นที่เยอะนะน้องเอ็กซ์ขึ้นไปนั่งให้พี่ดูหน่อยสิ
กว้าง
ใส่มอเตอร์ไซค์ได้สองคันนะพี่
ทำเป็นเล่นไปเนาะ
สบายสบายครับผม มาให้พี่เล่นฝั่งเขาได้เหรอพี่
เฮ้ยนี่กว้างนะ น้องเอ็กซ์ลองเอาหัวไปพิงที่เบาะกลางเลยฮะแล้วลองยืดเท้ามานิดหนึ่งพี่อยากจะรู้ว่ายาวแค่ไหน
สบายสบายครับพี่
จะไปเล่นไปนี่ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะมากเลยนะเพื่อนๆนะขอโทษทีที่
เด็กเก็บของเก็บอะไรได้ครับผม
หันเท้าให้ดูนะครับอาจจะไม่สุภาพนิดหนึ่งนะฮะ
ครับผม
อ่ะลงมาได้แล้วขอบคุณมากขอบคุณพรีเซนเตอร์ด้วยไปห้องเครื่องกันตรงนี้สามารถปิด ที่ตัวเขาเองเลยก็ได้นะครับ แต่เบาๆก็ลงเลย ผู้บริคุณชัดๆ
ผู้บริหาร
ครับผมขอบคุณครับ
ครับโทษเดี๋ยว
ร้อยร้อยรับบุ๊กตั้งนานไม่ยอมรับ
โทษไปบวกครับผม
ครับผมบวกก็บวกฮะ แล้วประตูพวกนี้นะครับเราสามารถดึงเข้าหาตัวเองนะเบาๆแล้วก็ปิดได้ auto เลยนะครับสไลด์สองฝั่งพร้อมกับประตูท้ายหนึ่งบานมาห้องเครื่องดีกว่า มาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องก็ถือว่าสวยงามนะ นี่ฮะเดิมๆนะ แอล อาร์ นะยังอยู่ นะครับเครื่องถือว่าสมบูรณ์นะ นะครับ แอล อาร์ เฮ้ยน้องเอกครับเมื่อกี้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ครับครับ
วิววิวนะเนี่ย
แกล้งแกล้งแกล้งเล่น
ไม่แกล้งเลยเมื่อกี้วิวจริงนะเนี่ยแล้วโดนพี่ไปทำไงเนี่ยสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบแล้วเพื่อนๆนะ โอ้โหใจหายเลย
ปองร้าย ไม่ไม่เคยคิดปองร้ายกัน
ไม่เคยปองร้าย สุดยอดจริงเดี๋ยวน้องนิวเนี่ยโชว์ตัวหนึ่งรอบ
ได้ครับ
ขอนั่งหนึ่งรอบดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูความนุ่มนวลของอัลพาร์ดหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วจ้า
จัดไปพี่ หล่อเอาเรื่อง
Toyota Alphard นะเพื่อนๆนะ สองจุดสี่ นะครับ V นะท็อปสุดนะ มือเดียวป้ายแดงนะเพื่อนๆรถออกศูนย์โตโยต้าด้วยนะ สวยงามอย่างมากๆนะครับ แอร์แบ็กสี่ใบนะ ออกไฟฟ้านะครับแล้วก็ปรับข้างไฟฟ้าด้วยซันรูฟนะครับและ moonroof ด้วยนะฮะมีจอ แอล อี ดี ด้วย นะครับกุญแจเป็น push start สวยงามมากๆสักหนึ่งรอบดีกว่าน้องเอ็กซ์
ได้ครับพี่ไปนั่งกันข้างในดีกว่าไปดูบรรยากาศข้างในข้างบนกันดีกว่าพี่
ดูความเรียบหรู ดูแพงของอัลพาร์ดเราดีกว่านะครับผม
ผ่านเอาไปแต่ง หนุ่ม
สุดยอดครับหรือจะขับเป็นเดิมๆก็ได้นะ รถสวยยอดนิยมไม่ใช่
ยมยมชอบครับผม
ยอดนิยม ตลอดกาลและนานเทิน สักหนึ่งรอบดีกว่าน้องเอ็กซ์
ใช่ครับพี่เดี๋ยวรอเลยมาแล้ว
โบกหน่อยโบกหน่อยโบกหน่อย ขอนั่งรถแบบผู้บริคูณหน่อย
จัดไปเจอเลยครับท่านผู้บริโภค
สักหนึ่งรอบมาน้องเอ็กซ์เดี๋ยวพี่มีพลังจิตนะประตูคำสั่งเสียงประตูจงเปิดครับผม
ได้ครับ ป๊าดพี่ทำได้ไงอ่ะ
อืม เป็นไงอ่ะ งงเลยฮะ พี่สั่งฝั่งนู้นได้ด้วยนะ
ยังไงครับพี่ขอดูหน่อยครับผม
น้องเอ็กซ์นั่งฝั่งนู้นไหมอ่ะคอยดูนะเดี๋ยวพี่สั่งฝั่งนู้นได้ด้วย
ได้ครับผม
นะครับ ประตูฝั่งนี้จงเปิดครับผม
เชื่อมจิตได้จริงๆนะเนี่ยเชื่อมจิตกับประตู
สุดยอดนะไม่ใช่หรอกเราเราเล่นเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยว เอฟ ซี เชื่อมาแล้วมีปัญหานะพี่
เอาผ่าสามารถเปิดประตูนะครับจากที่หน้า front ได้นะครับและจากที่ตัวเขาเองได้ด้วยนะครับแล้วก็รีโมทได้ด้วยนะน้องเอ็กซ์มาสักหนึ่งรอบ
ถูกต้อง
นี่ครับผมโอ้ลืมไปจะใช้มือปิด ประตูจงปิด แวบ สนุกแล้วเนี่ย มา สักหนึ่งรอบดีกว่า วันนี้ขอเป็นผู้บริคุณหนึ่งวัน ปรับเซรุ่มลงมาเบาหน่อยฮะ อ่าโอเคเราจะได้ยินเสียงชัดๆหน่อย มาหนึ่งรอบครับ แม่เอาผ่านนี่มันช่างนุ่มนวลจริงๆนะ
เรียบหรูดูแพง คุ้มค่าคุ้มราคา
จริงๆเอสติมาที่พี่ใช้อยู่มันก็นิ่มนะเป็นตระกูลที่ถือว่ารถสามล้านกว่านี่บอกเลยว่านิ่มหมดนะครับ
นี่รถหรือหมอนครับ มันนิ่มอยู่
นุ่มนวลนะ ขอดูด้านนิดนึง หน้าตาเรานี่ได้เนี่ยเมื่อวานก็แคริเบียน เมื่อคืนก็ บี เอ็ม
รีวิวปุ๊บออกปั๊บเลยพี่
อีกวันก็เบนซ์ นี่นิวจับคันไหนนี่คือขายคันนั้นเลยนะ
ขาย ไม่ต้องรีบว่าผมราคานี้ยืมไม่นาน
อาจจะขออัตราเร่งต้นนิดนึงฮะ อือหือ เอาผ่านนะครับเนี่ยไม่ใช่อันติด
ของพันชอบ
ปืดปาดปูดปีด รถถือว่าโอเคนะครับ รถดีนะฮะ ครับใส่หมูว่าไม่ใช่ครับผม ผ่านหลังเต็นท์ละด้านหลังเป็นไงบ้างฮะ
ด้านหลังก็
แม่น้องเอ็กนี่หน้าตาได้นะเนี่ย
ยอดมากเลย ท่านพูดไปโคนใช่ไหมพี่
น้องเอ็กนี่หน้าตาได้จริงๆนะ
ครับผม
เป็นผู้บริหารจริงๆนะฮะ
เบาะหลังให้อารมณ์เหมือนนั่งอยู่โรงหนัง
นิ่มไหม
นิ่มมากๆครับผม
Executive นะฮะ
ครับ
สุดยอดมากๆนะฮะจอดเลยเป็นหนึ่งรอบที่ถือว่าเรียบร้อยนะ บอกเลยว่า Luxury อย่างมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจอดนิดนึงเดี๋ยวพี่ อยากจะฟังเสียงเครื่องยนต์ตอน รถจอดตัว พี ครับแล้วก็ปิดแอร์นะครับแล้วก็ปิดวิทยุซิว่าจะเงียบแค่ไหนอย่างไร
บอกเลยครับว่าไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเสียงเครื่อง
อย่างกับไฮบริดพี่ เลย
โอเคครับผม รถเงียบมาก เงียบไหม เงียบไหม
ไม่แล้วเราจะกระซิบทำไมพี่
ดูซิว่ารถไม่ได้ดับจริงนะจ๊ะเบิ้ลหน่อยจ้ะ
รอบสึกปกติ
รถเงียบมากจริง ไปลองล่างก่อนนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปยนต์โฉมข้างล่างอีกหนึ่งรอบมาฟังราคากันครับผมเพื่อนๆอีกสักหนึ่งรอบครับน้องเอ็กซ์
ครับผม
บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ โตโยต้านะครับ Alphard สองจุดสี่ วี นะเพื่อนๆนะปีสิบสี่นะมือเดียวป้ายแดง จัดไฟแนนซ์เต็มเพดานทะลุทะลวงออกรถศูนย์บาทแถมฟรีประกันภัยค่าจัดค่าโอน ทุกอย่างเลยคันนี้เท่าไหร่ดีน้องเอ็กซ์
จัดไปร้อยพีหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นครับผม
ตุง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 ไม่แพงเลยนะ
กับราคานี้ใช่ครับ
พี่ดูราคากลางมาแล้วนะครับก็เห็นเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ เก้าแสนกว่าบาท
ก็แล้วแต่สภาพ
นะครับแล้วก็ล้านกว่าบาทจนถึงล้านสามล้านสี่ก็มีนะ
ครับผม ได้
อยู่ที่สภาพเลย
เดี๋ยวลองดูก่อนไหมลองดูการขี่ระยะไกลหน่อย
สวยจริงๆ สวยสวยสวยฮะเมื่อกี้ไปแล้วรอบหนึ่งแล้วน้องเอ็กซ์ฮะ
นิวนิวน่าจะปวดท้องครับพี่
ครับผมไม่ผมท้องก็ปวดหลังนะฮะ
น่าดูเลยครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับเช็คฟรียี่สิบสี่รายการ
ใช่ครับพี่ จัดไปครับผม
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับทุกอย่างในของเหลวเราดูแลหมดนะครับโช้คอัพผ้าเบรกนะครับช่วงล่างทุกอย่างระบบไฟซันรูฟดูแลให้อย่างดีดูแล
ถูกต้อง ดูแล ญาติมิตรเนาะ
ญาติมิตรทำไมต้องเล่นซ้ำกันด้วย
มิตรคู่รวนเพื่อนคู่บ้าน
มิตรคู่รวนคืออะไรฮะ
มิตรคู่
ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ววันนี้ มีแล้วไฟ เอฟ ซี
ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน้าเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ครับผมชื่อ พี พี Auto Car ทู Channel ทั้งในแฟนเพจ Facebook YouTube ของเราชื่อเดียวกันเลยครับพี่
พี่ดูจะง่วงแล้วไปกลับบ้านดีกว่านะ เอฟ ซี อย่าลืมมาทำรายการขอบคุณครับ
ก็อย่าลืมกดฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยพี่จะได้ไม่พลาดรถดีๆ
หลายรอบเลยไปจริงกันแล้วเนี่ย
จะได้ไม่พลาดรถดีๆจาก พี พี จัดให้ครับพี่พี
กระดิ่งละครั้ง
ครับผมสวัสดีครับผมของแท้
เอาสวัสดีแม่ฟ้าฮะ